คณิต2นะครับ A-Level สอบมีนาปี 66 นะครับ เป็นข้อที่ 8 ข้อนี้ก็จะเป็นบูรณาการนะครับ เรื่องของลำดับและอนุกรมกับค่าเฉลี่ยเลขคณิต เรามาดูโจทย์กันนะครับ เขาบอกว่าโรงภาพยนตร์แห่งหนึ่งเนี่ยเปิดรับสมัครสมาชิก เพื่อรับส่วนลดในการชมภาพยนตร์ เก็บข้อมูลจำนวนสมาชิกในแต่ละวัน ถ้าจำนวนผู้สมัครสมาชิกวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 เรียงกันเป็นลำดับเรขาคณิต โดยที่จำนวนผู้สมัครในวันที่ 1 เท่ากับ 4 คน จำนวนผู้สมัครในวันที่ 5 เท่ากับ 5,184 แล้วค่าเฉลี่ยเลขคณิตของวันที่ 2 ถึงวันที่ 4 เท่ากับกี่คน นะครับ ค่อยๆดูกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ลำดับเรขาคณิตนะครับ โอเค สูตรของลำดับเรขาคณิตคืออะไรนะ ก็คือ an นะครับ เท่ากับ a 1 r กำลัง n ลบ1จำได้ไหม ทีนี้ข้อนี้เขาบอกว่ามี 5 พจน์ใช่ไหม วันที่ 1 ก็คือ n เท่ากับ 1 วันที่ 5 ก็คือ n เท่ากับ 5 5 พจน์ พจน์ที่ 1 เท่ากับ 4ครูก๊อบก็ลองเขียนแผนภาพนะครับว่าพจน์ที่ 1 คือ 4 แล้วก็พจน์ที่2นะครับ แล้วก็พจน์ที่ 3 แล้วก็พจน์ที่ 4 พอไปพจน์ที่ 5 เท่ากับ 5,184 นะครับ แต่โจทย์ต้องการรู้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของ 3 พจน์กลาง ถูกไหม พจน์ที่ 2 3 4 เขาต้องการรู้แค่นี้ว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตมีค่าเท่าไหร่นะครับ ใช้สัญลักษณ์มิวเนาะ ทีนี้ เราจะรู้ได้ยังไง เราก็ต้องหาก่อนว่าพจน์ที่ 2 3 4 มันคืออะไรใช่ไหม ซึ่งพจน์ที่ 2 3 4 เนี่ยมันก็ต้องใช้สูตรของลำดับเรขาคณิต ลำดับเรขาคณิตเราก็ต้องรู้ r กับรู้ a1 ใช่ไหม ซึ่งโจทย์ข้อนี้เขาบอกแล้วว่า a1 ของเราคือ 4 ถูกปะ นะครับ ถ้าสมมุติว่าครูก๊อบแทนค่านะ แทนค่าว่า a5 ให้ n เป็น 5 ฝั่งขวามันก็จะเป็น a1 แล้วก็คูณกับ r ยกกำลัง 4 ถูกไหม เพราะว่า 5 มันลบ 1 ทันไหมครับ ถ้าเราแทนค่าอย่างนี้นะ เราจะหา r ได้เลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพจน์ที่ 5 เนี่ยมันคือ 5,184 เนี่ยเรารู้นะ แล้วก็พจน์ที่ 1 เนี่ยคือ 4 นะ อันนี้โจทย์บอกมาถูกไหมครับ เราก็แค่ย้าย 4 ไปหารอีกฝั่งหนึ่ง เนาะ เอา 4 ไปหารฝั่งซ้ายก็คือ 5,184 หารด้วย 4 จะมีค่าเท่ากับ r กำลัง 4อ่ะครูก๊อบเขียนสลับข้างนะครับเอา r กำลัง 4 มาไว้ตรงนี้ แล้วลองตัดทอนตัวเลขดูนะครับลองเอา 4 เนี่ย 4 ไปตัดนะครับ ตัดกับ 5184 414 แล้วตัดข้างบน 414 เหลือเศษ 1 นะฮะตัดทันไหม นะ414 เหลือเศษ 1 เดี๋ยวครูก๊อบหา เอาปากกามาสีหนึ่งนะ โอเคครับ 414 เหลือเศษ 1 เป็น 11 เนาะทดไปเป็น 11 428 นะ4หาร 11 ได้ 2 ครั้ง เหลือเศษ 3 ทดไปเป็น 38 นะครับ4 9 36 เหลือเศษ 2 ทดไปเป็น 24 4 6 24 ครับ แสดงว่ามันจะเหลือ 1,296 ทีนี้เราจะต้องแปลงไอ้เจ้า 1,296 อ่ะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วยกกำลัง 4 ให้มันเทียบเท่ากับตัว r กำลัง 4 นะครับดังนั้นถ้านึกไม่ออกให้เอา 1,296 ไปแยกตัวประกอบใช้แผนภาพต้นไม้ก็ได้ง่ายๆนะครับเช่นถ้าเอา 6 มาหารนะเอา 6 มาหารก็เอา 6 ไปตัด 6 2 12 6 1 6 เหลือเศษ 3 6 6 36 เลข 216 เนี่ยถ้าใครทำโจทย์แข่งขันหรือว่าไม่ใช่โจทย์แข่งขันถ้าใครจะทำโจทย์แบบฝึกหัดบ่อยๆจะรู้เองว่าเลข 216 มันคือ 6 กำลัง 3นะแต่ถ้าไม่รู้ก็ลองเอา 6 หารอีกทีนึงเนาะ6 3 18 เหลือเศษ 3 6 6 36 นะครับมันก็จะแยกได้เป็นเลข 6 4 ตัว ทันไหมแต่บางคนบอกว่าหนูใช้เลข 2 ได้ไหม หนูใช้เลข 2 ได้ไหมได้นะครับ2 6 12 2 18 2 3 6น้องๆแยกไปเรื่อยๆน้องๆจะพบว่ามันใช้เลข 2 4 ตัวเลข 3 4 ตัวซึ่งมันก็คือ2คูณ3นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นสรุปแล้วไม่ว่ายังไงตัว r ของเราเนี่ยมันก็ต้องอยู่ในรูปของ 6 ยกกำลัง 4 โอเคไหม ก็เขียนเป็น 6 เลยก็ได้เนาะเขียนเป็นเลข 6 เลยแล้วยกกำลัง 4 ทันไหมครับไอ้ตรงคิดเลขยิบย่อยนั้นเดี๋ยวเราไปทดในกระดาษเอานะครูก๊อบจะเล่ากระบวนการต่อนะครับน้องๆคือ r กำลัง 4 เท่ากับ 6 กำลัง 4 ตรงนี้ขอให้ระวังดีๆนะครับน้องๆเวลาเราถอดรูทหรือรากคู่รากที่ 4 เนี่ยนะจะต้องมีบวกมีลบ โอเคไหมฮะเพราะว่าเลขที่มันยกกำลัง 4 แล้วได้เท่ากันน่ะมันมีทั้งบวก 6 กับลบ 6 ถูกไหม เราถอดมาก่อนถอดมาให้ครบๆก่อนคือมีทั้งบวกและลบ นะแล้วเดี๋ยวเรามาเลือกกันว่าเราจะใช้บวกหรือลบทีนี้ เนื่องจากว่า ข้อนี้มันเป็นการสมัครสมาชิก แล้วมันก็มีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครูก๊อบรู้ได้ไงว่าเพิ่มขึ้น ก็มันเป็นเลขพจน์แรกมันคือ4และพจน์ที่5มัน 5,000 กว่านั่นแสดงว่ามันมีการเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถูกไหม อัตราการเพิ่มลักษณะนี้ครูก๊อบก็เลยฟันธงไปว่าตัว r นั้นจะต้องมีค่าเป็นบวกแน่นอนนะครับตัว r นั้นควรจะมีค่าเป็นบวกเพราะอะไรเพราะตัวเลขลำดับมันมีการเพิ่มขึ้นนะฮะตามสูตรของลำดับเลขาคณิตอ่ะข้อนี้ครูก๊อบใช้หลักการนี้ละกันนะ ดังนั้นตัว r ของเราจะเป็นบวก6นะครับ โอเคครับต่อมานะเนื่องจากมันมีค่าเพิ่มขึ้นตัว r เป็นบวก6หรือใครจะเอาเลขทั้งหมดเนี้ยมาหารกันเข้าสูตรอีกทีหนึ่งแล้วแต่เนาะแล้วแต่ ไม่รู้ใช้สูตรอะไรบ้างเหมือนกัน อ่ะพอเราได้ตัว r มาแล้วว่าเป็น6น้องๆครับมาช่วยกันคิด ถ้าพจน์แรกเป็น4พจน์ที่2จะเป็นเท่าไหร่ เมื่อ r เท่ากับ6ลำดับเรขาคณิตเนี่ยมันจะเพิ่มโดยการคูณ r จำได้ไหม เพราะฉะนั้นพจน์ที่2มันจะเป็น4คูณกับ6นะฮะ ต่อมาเป็นพจน์ที่3มันก็จะต้องคูณ r เข้าไปอีกก็เลยเป็น4คูณกับ6กำลัง2ทันไหม และพจน์ที่4ก็จะต้องคูณ r เข้าไปอีกก็เลยเป็น4แล้วก็คูณกับ6กำลัง3ถูกปะ ใช่ไหมครับ นี่คือ3พจน์ตรงกลางที่เราจะเอามาหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต มันจะจบหน้าที่ของลำดับเรขาคณิตไปแล้ว ทันไหมครับ บางคนจะคิดเลขออกมาเลยว่าอ๋อ4 6 24ก็ได้ไม่เป็นไรเอาแล้วแต่สะดวกละกัน นะแต่ครูก๊อบเขียนให้ดูว่าที่มาที่ไปเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ a1 a1r a1r กำลัง2 a1r กำลัง3ไล่มาเรื่อยๆ ต่อมานะครับ ถ้าเราจะหานะฮะ จากเราจะหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยเราจะต้องเอาผลรวมถูกไหมผลรวมหรือซิกมานั่นเองแล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลจำได้ไหม นะผลรวมหารด้วยจำนวนฉะนั้นถ้าเราจะหาค่าเฉลี่ยของ3พจน์กลางครูก๊อบก็จะเอา4คูณ6บวกกับ4คูณ6กำลัง2บวกกับ4คูณ6กำลัง3เอามาบวกกันแล้วก็หารด้วย3คือจำนวนข้อมูลแค่3ตัวโอเคไหม นะฮะ อ่ะแล้วก็คิดเลขออกมานะค่าเฉลี่ยของ3พจน์กลางตัวนี้ทำยังไง ก็เอา4คูณ6เนี่ยดึงออกมาก็ได้นะครับน้องๆดึง4คูณ6จากทุกพจน์ ดึงจากก้อนแรกมันก็จะเหลือ1ดึงจากก้อนที่2ก็จะเหลือ6ถูกไหมเพราะมันมี6 2ตัว ดึงจากก้อนที่3ก็จะเหลือ6กำลัง2อันนี้ครูก๊อบดึงตัวร่วมแต่ถ้าน้องๆคนไหนบอกว่าไม่เข้าใจที่ครูก๊อบคิด ก็ไม่เป็นไรไปคิดวิธีของตัวเองนะไอ้ตรงค่าเฉลี่ยนี้ไม่ยากแล้วนะ ไปคิดเลขบวกกันแล้วหาร3ให้ได้ก็พอ นะครับโอเค ตัวเลข3ครูก๊อบเอาไปตัดกับ6จะเหลือ2นะ4คูณ2ได้8ได้ไหม ในวงเล็บนะครับน้องๆ6 6 36 36บวก6ได้42 42บวก1เป็น43อ่ะคูณเจ้าคู่นี้ได้เมื่อไหร่จบนะฮะ คูณครับ8คูณ3ได้24ทด2นะ8คูณ4 32บวก2เป็น34นี่คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตของ3พจน์กลางเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ได้344นะครับน้องก็ไปหา choice ก็ไปตรงกับ choice ที่2โอเค นะเรียบร้อยนะนี่ก็คือเรื่องของลำดับเรขาคณิตนะครับแล้วก็เอามาถามตอนท้ายว่าเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่าไหร่ นะก็ ไม่ยากนะครับข้อนี้ก็ไม่ยาก ตรงๆแล้วก็ตัวเลขสวยๆนะครูก๊อบชอบมากข้อที่ ใช้สูตรตรงๆแล้วก็เลขสวยๆนะครับเลขไม่จุกจิก ลองดูเนาะซ้อมทำดีไหมนะฮะซ้อมทำจะได้เข้าใจว่าอ๋อครูก๊อบคิดอย่างนี้ตรงนี้ครูก๊อบมองยังไงนะน้องๆก็ฝึกให้มีวิธีการมองของตัวเองนะฮะ ถ้าใครที่ฝึกจนกระทั่งเห็นโจทย์แล้วมันมีเซนส์ อันนั้นเริ่มมีแววแล้วนะเริ่มมีแววทำได้ละฝึกบ่อยๆนะครับทำโจทย์ย้อนหลังนะครับสัก5ชุด10ชุด ย้อนพศไปเรื่อยๆย้อนปีไปเรื่อยๆนะครับเน้นที่ A-Level คณิต1กับคณิต2จริงๆแล้วถ้าใคร เป็นน้องๆสายศิลป์เนาะ จะทำย้อนหลังให้เน้นที่ onet ก่อนใครไม่รู้จะเริ่มยังไงเริ่มที่ onet ย้อนหลัง 4-5 ปีแล้วค่อยมาฝึกทำคณิต2เพราะคณิต2มันจะขึ้นมาจาก onet นิดนึง ยากขึ้นมานิดนึงแต่ก็ ไม่ยากเท่า คณิต1ก็ลองฝึกดูนะครับมีคำถามมีคำปรึกษาใดๆคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับอันนี้ครูก๊อบก็เอามาทำให้ดูเป็นแนวคิด น้องๆก็เอาไปฝึก นะไปฝึกให้เป็นแนวคิดของตัวเองนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมแล้วก็ติดตามนะครับนี่เป็นข้อที่8นะครับคณิต2 A-Level ปี66นะฮะข้อนี้ก็คงจบเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ